สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะมาพบมาพ้อกับช่อง Moo family style นะคะมื้อนี้ออมสินจะพามาหาเก็บผักค่ะ ดอกหอมนะคะทุกท่านนะคะ พอดีหายจากโควิด1อาทิตย์นะคะ ดอกหอมขึ้นประมาณแบบว่ามาเด็ดฉันด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เด็ดดอกหอมนำกันค่ะทุกคนค่ะ เอาไว้สำหรับผัดก็ได้ค่ะ ทุกคนผัดใส่หมูนะคะ หรือว่าเฮ็ดอ่อมก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะอ่อมใส่ไอ้หมูก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเมนูโปรดนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เย้อยู่ดันดีเราก็ได้กินดอกหอมนะจ๊ะเนี่ยค่ะออมสินกับพามาเก็บ
ค่อยมาก
ไอ้อย่างนะผักสลัดเนาะทุกคนเนาะ
ไป
เนี่ยค่ะ
ออมสินจะบ่อันนี้เพิ่งเก็บไปอาทิตย์ที่แล้วเองนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ อยู่ดันดีนะคะ ออมสินจะบ่ขายเป็นต้นนะคะ ออมสินจะขายเป็นใบ <laughs> หรือว่าออมสินจะให้เป็นใบนะคะ ทุกคนแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าต้นมันกะคือว่ามันกะออกใบเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เฮากะให้กินได้เรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็เริ่มใหญ่ละ โอ้โห เริ่มใหญ่แล้วนะ เนี่ยค่ะ วันพฤหัสสิเอาไปนะคะ ใครอยากได้นะคะ วันพฤหัสจองเลยนะคะ จองเลยนะคะ เพราะว่าออมสินจะเอาไปนะคะ รีบไปให้นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินหลายรอบเนาะ นะคะ วันพฤหัสจองได้
ค่ะ ออมสินก็จะเอาไอ้ไปให้เพื่อนนะคะ วันพฤหัสนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าไอ้มื้อนี้นะคะก็ที่ออมสินตัดนี่คือไว้สำหรับกินก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ยค่ะ โอ้งามแฮงค่ะทุกคนค่ะผักสลัดงามแฮงนะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ค่ะถัดมาค่ะก็จะเป็นคะน้าค่ะทุกท่านค่ะ
เออมันก็เริ่มแข็งแล้วเนาะ แข็งแล้วค่ะ มาค่ะ Hiya, Susan. <laughs> Yes. <laughs> นี่ค่ะ จักว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ จักสิแข็งหรือสิอ่อนนะคะบ่ฮู้คือกันค่ะทุกคนฮะ
ทักทายเพื่อนสวนสักหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ
<laughs>
ค่ะ อันนี้คือต้นคะน้านะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ มาตัดคะน้านำกันนะคะ คะน้านี่ก็ยังบ่พลอยนะคะ ก็ค่อนข้างแข็งคือกันค่ะ ทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าออมสินก็ใส่ปุ๋ยน้ำเขาบ่กี่ครั้งนะคะ นอกนั้นก็คือให้หดแต่น้ำเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ปุ๋ยมงปุ๋ยหมักก็ใส่ไอ้รองพื้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่เพิ่มให้เงาะเนาะ เนี่ยค่ะ มาหาเก็บนะคะ มื้อนี้นะคะ ได้ผักหลายอย่างนะคะ ได้ต้นหอมนะคะ ทุกคนค่ะ ได้คะน้านะคะ คะน้าไปกินกับตำส้มก็แซ่บเด้ทุกคน เว้าอีหลีอะ กินแบบดิบๆ แหม ก็อร่อยเหมือนกัน คล้ายๆ เฮากินบรอกโคลีแหม กับไอ้ตำส้มจั่งซี้อะค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ผักออมสินกะนี่ค่ะ ถอนนะคะ แล้วก็หักๆ เพราะว่าปลูกเยอะนะคะ ทุกคน คือแบบจะหักใน เอ้า ก็คู่ตก <laughs> มืออันนี้โพดนะคะ ทุกคนค่ะ หลุดมือนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ มาเก็บนำกันเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ตาหมูเฮ็ดตาข่ายบักอย่างดีเลย กันบ่ให้ไอ้มุ้งตกไปใส่ไอ้คะน้านะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ฝั่งทางนี้ก็ค่อนข้างเขียวนะคะ ทุกคนค่ะ ก็โอเคค่ะ ถือว่านี่อยู่ แต่ถามว่าอย่างที่ออมสินบอก คะน้าออมสินแข็งบ่แข็งนะคะ ทุกคน คือมันเป็นอิหยังที่แบบว่า คือปลูกครั้งแรกนะ มันต้องเดาทางกันนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าถ้าไปซื้ออยู่ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทุกคน แพงนะ สี่ต้นหรือห้าต้นเนี่ย ประมาณ 3 พาวด์แล้วนะ อยู่ร้านจีนนะคะ ที่ออมสินไปเบิ่งมานะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่นี่คือแบบว่าเฮาเสียค่าเช่าที่ไปแล้ว เฮาก็ปลูกนะคะ ทุกคนค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเฮาก็เก็บกินนะคะ กินได้บ่ได้ก็มันปลอดสารพิษเนาะ จั่งใดก็ต้องกินได้อยู่ดีแหละทุกคน นี่ค่ะ ออมสินพามาเก็บไอ้ใบสะระแหน่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าไอ้เผื่อเฮาอยากเฮ็ดลาบนะ เพราะว่าเก็บคราวที่แล้วหมดแล้วนะคะ ทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะ มาตัดสะระแหน่นำกันนะคะ เพื่อแบบว่าเฮาอยากเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังซี้นะ ก็สิได้เฮ็ดเลยจั่งซี้นะ เฮาก็สิได้บ่ต้องไปซื้อเขานะ ถ้าซื้อเขานี่ก็หยุมน้อยๆ หนึ่งก็ประมาณไอ้ 50 เพนนี ประมาณ 20 กว่าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เช่าที่แล้วก็จัดการเลยค่ะ ปลูกในสิ่งที่ของกินก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ทางพุ้นนะคะ ปลูกใส่กระถางนะคะ สะระแหน่นะคะ ห้ามปลูกลงพื้นเด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นลามนะคะ ทุกคน สิบอกให้นะคะ ไอ้ใบสะระแหน่นี่ลามไปทั่วเลยนะคะ ทุกคน ก็ต้องปลูกใส่กระถางค่ะ
บรรยากาศสวนนะคะ หลังจากที่หายจากโควิดแล้วกะ ออมสินก็มาลื้อนะคะ นะคะถางหญ้านะคะ เดี๋ยวออมสินจะเอาถั่วลันเตานะคะ ไปกินกันถั่วลันเตาหวานนะจ๊ะ ไป กลับมาแล้วก็เก็บไปค่ะทุกคนค่ะ เห็นเม็ดมันบ่ค่ะทุกคนนี่ บ่เห็นแม่นบ่เดี๋ยวออมสินจะไปใกล้ๆเนาะ นี่ถั่วลันเตาหวานนะคะ
ค่ะถั่วลันเตาของออมสินนะคะ ได้เก็บผลผลิต 2-3 รอบแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าของหมู่เพิ่นเพิ่งปลูกกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เพราะว่าออมสินปลูกตั้งแต่เดือนเมษาเนาะเนี่ยค่ะ ได้ผลผลิตแล้วนะคะ
ทางนี้ก็มี
ค่ะ
ทุกคน
ออมสินอยากจะบอกว่าออมสินน่ะค่ะ ตัดนะคะ ตัดต้นถั่วลันเตาแล้วบ่ได้รู้ว่า
เห็นเนาะ
แบตเจ้าของหมดนะคะ แบตโทรศัพท์หมดนะคะ เลยบ่ได้ถ่ายต่อนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ
เก็บนะคะ
ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็บ่ได้เบิ่งแบตนะ ว่าแบตมันหมดบ่หมดนะทุกคน เนี่ยค่ะ ซูมแล้วซูมอีกพู้นแหล้ว ตั้งแล้วตั้งอีกพู้นน่ะ ตัดนะคะ นี่ ตัดไปเลยนะคะ ทุกท่าน นี่แหละค่ะ ถั่วลันเตาหวานนะคะ แซ่บเด้ทุกคน นี่ ค่ะ ออมสินก็เก็บพวกถั่วเนี่ยค่ะ พวกคะน้า แล้วก็ผักสลัดนะคะ มากินกับ เนี่ยค่ะ หมูนะคะ ลาบหมูนะทุกคน นี่เห็นบ่ผักสดๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะ ออมสินก็ขอลาไปก่อนค่ะ ปิดท้ายด้วยดอกกวางตุ้งสวยๆนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า